โอเคครับผมเรามาเจอ quest ใหม่ครับ อันนี้เป็น quest อ่าแขกจากแดนไกลผู้พัดหลงนะฮะ เป็น quest ที่แบบไม่ได้รับมาก่อนนะฮะ เป็นการเดินมาเจอเอง บริเวณของมันก็คืออยู่บริเวณนี้นะครับผม มันจะเป็นอ่าฟาตุยผีเสื้อสีม่วงธาตุไฟฟ้านะฮะ ผมฆ่ามันเสร็จแล้วมันก็ชวนผมคุยนะ แล้วก็เตรียมซัดผมต่อ ผมก็เลยจะซัดมันคืน ทีเราก็เลยซัดสปอร์ครับผม อ่าโอเคเราซัดสปอร์แตกไปละ ก็มาเจอ นี่ไง ไม่ได้อ่านจนเข้าใจนะว่าทำไมอ่าเจ๊แกถึงมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ให้เราช่วยสู้นะฮะ เหมือนเจ๊แกหลงทางนะ โอเค ก็จะมีอ่า quest ไปต่อนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดต่อไปเลย
面白いものはあったか？
โอเคครับผมนะที่เราไปอ่าเดินตามเรือน้ำไปกระจัดสิ่งชั่วร้ายแล้วนะฮะ เราก็กลับมาที่เห็ดเรืองแสงนะผมเราก็คุยกับอ่าชามาลานนะครับผม เราอ่านอย่างนี้เรียกอย่างนี้ เห็ดจากก็น่าจะจบแล้วนะฮะ ไม่น่ามีอะไรเพิ่มแล้ว เพราะเราก็ทำมาหลายอย่างแล้ว โอเคครับผมก็เป็นอันเสร็จนะฮะ ก็ได้ achievement มาด้วยได้ ได้อะไรก็ไม่รู้นะผม จริงๆน่าจะมีกล่องทองแจกให้สักอันนะ <laughs> ก็โอเคผมไม่เป็นไรก็ถือว่าเสร็จไปนะฮะ ก็โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ โอเคผมเราถึงจุดที่สองนะฮะ ก็ยังเจออ่า คาตาลิน่าเหมือนเดิมนะครับผม ก็ยังงงนะว่าทำไมถึงลงมาข้างล่างนะ ไม่ได้อ่านแต่เต็มๆนะครับผม เหมือนจะลงมาทำทำภารกิจต่างๆน่าจะหลงเราเพื่อนมั้ง มันดูน่ารักนะฮะ ปกติมันไล่ฟัดเราตัวนี้เนี่ย โอเคเราคุยมันไปต่อครับผม เราไปเจอกัน อ่าใน ช่วงต่อไปของ quest เลยครับผม